ท่านอนุทินไม่ใช่นายกเอ่อ ไม่เคยผ่านความเป็นรัฐบาลมาก่อน
อืม
ผ่านความเป็นนายกความความผ่านความเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีมาหลายสมัยแล้ว
ค่ะ
นะครับเอ่อมีมีพรรษาพอสมควร
อืม
วันนี้เนี่ยเอ่อพอพูดถึงเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยเราเรา พูดกันมานานนะพูดกันมานานรัฐบาลที่แล้วก็ถูกโจมตีถูกต่อว่าว่าถ้าไม่ใช่เพราะ
ใช่
จีนส่งทีมพิเศษมานะครับรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยความมั่นคงของเขามาจัดการที่ฝั่งเมียวดีเนี่ยเราก็คงมางุมมางาหลาอยู่นะครับ
หลิวจุงอีใช่ไหมคะอืม
หวังจงอี้ถ้าผมจะจำชื่อท่านไม่ผิดนะครับ วันนี้เนี่ยทางโน้นพอแตกก็ก็หนีมาฝั่งกัมพูชามาเพิ่มเติมที่กัมพูชาก็ไม่ใช่ไม่รู้รู้ทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้พอเกิดเรื่องขึ้นมาเราก็ยังตั้งคณะกรรมการผมถามว่า ท่านจะคอยอะไร ท่านก็เป็นวันนี้เป็นนายกนะครับเป็นเป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติท่านเรียกประชุมสภาความมั่นคงเลยครับนะครับกลไกทางโน้นเนี่ยพร้อมทำงานขอให้ท่านสั่ง
อืม
มันมีข้าราชการประจำที่รับผิดชอบเรื่องเรื่องสแกมเมอร์เรื่องการฟอกเงินเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติอยู่แล้ว
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาตินะครับรู้เห็นกันเขาจะเห็นเส้นเงินของของการ transfer เงินเข้ามาในประเทศไทย
ค่ะ
นะครับ ถ้าหลังจากนั้นก็ปปงนะครับกระทรวงดีอีก็ต้องเห็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะครับแล้วก็เราก็เห็นอยู่ตำรวจก็จับบ่อยนะครับก็คือคือไอ้ไอ้บ้านที่เช่ามาทำบิตคอย
จับก๊กอานอ่า
ทำบิตคอยเนี่ย ไม่ใช่หลังสองหลังมันเยอะมาก
ค่ะ
แสดงว่าวันนี้บิตคอยเนี่ยมันย้ายฐานจากประเทศไหนก็ไม่รู้นะครับ
อู้ใหญ่มาก ค่ะ
ซึ่งไอ้แก๊งสแกมเมอร์ที่อยู่ใน กัมพูชาเนี่ยก็ไปใช้ลาวเป็นเป็นเป็น base มาทีหนึ่งแล้ว ทางโน้นปราบปรามก็หนีมาฝั่งไทยคือผมมั่นใจครับว่าใครที่เล่นบิตคอยเนี่ยฟังข่าวพวกนี้แล้วจะร้อนเราหนาวร้อนร้อนหนาวหนาวเพราะว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านที่ยึดไว้เนี่ยนะครับ ที่ทางอเมริกันยึด ยึดของไอ้เจ้า เอ่อ
ค่ะเหลินจือเออเหลินจือ
เฉินจิ้ง นะครับเฉินจือเนี่ยไปเนี่ยนะครับ
จือเฉิน ค่ะ
มันจะต้องมีเงินของพวกเราอยู่ในนั้นด้วย
อ๋อแน่นอน
อ่า
นะครับ
ในส่วน
เอ่อนี่นี่ยังแค่วงเดียวนะผมยังไม่รู้ว่าอีกกี่วงจะต้องตามไปอีกที่สำคัญนิดเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มเติมสิงคโปร์สิบเจ็ดแห่งบริษัทการเงินสิบเจ็ดแห่งมีชื่อเกี่ยวข้องกับวงนี้แล้ว
อ่า
แล้วมันจะมาถึงบ้านเราเมื่อไหร่
ใช่ใช่
มั่นใจได้ครับเส้นเงินมันต้องมาแน่นอน
ใช่ผมเสริมนิดนึงเพราะว่าที่
เฉินจือ
ใช่ที่ผมว่าที่มันเจ็บใจคือตรงนี้คือเรื่องนี้มันไม่ใช่ว่าไม่ไม่มีข้อมูล
อ่า
นะครับมีมีนักข่าวระดับโลกอย่างคุณทอมไลท์อย่างเงี้ยแกเป็น นักข่าวแนวสืบสวนเบอร์ต้นของโลก Wall Street Journal เนี่ย
ค่ะ
แกรายงานแล้วก็คุณสารินีที่เป็นนักวิชาการเรื่องด้านการเงินจบที่ฮาร์วาร์ดเนี่ยเขาทำผังละเอียดลงกันเลยว่าโอ้โหคนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสแกมเมอร์เรื่องฟอกเงินมีใครบ้างชื่อรัฐมนตรีบางคนยังเข้าไปเกี่ยวข้องเลยคือตอนนี้ข้อมูลมันมีมันไม่ใช่ไม่มีนะครับเวลาบอกว่าเกี่ยวข้องไม่ได้แปลว่าเขาเขาไปทำอะไรผิดแต่ว่ามันมีชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องในจุดใดจุดหนึ่งของกระบวนการเหล่านี้ผมว่าตอนนี้ที่มันพิรุธก็คือว่าข้อมูลนะมี
อืม
สื่อที่มีข้อมูลก็มีนะครับสื่อระดับโลกที่มีข้อมูลก็มีแล้วข้อมูลเปิดเผยก็มีหรือข้อมูลที่รอการเปิดเผยอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาไปยึดบิตคอยน์ไอเฉินจื้ออย่างเงี้ย
อืม
นะครับห้าแสนล้านอย่างเงี้ยอเมริกามีข้อมูลสหราชอาณาจักรมีข้อมูลทำไมรัฐบาลไทยไม่ขอความร่วมมือกับเขาเอาข้อมูลมา
ขอ ขอไม่ได้ไหมคะ
ทำไมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เกรงใจเหรอครับ
กลัวโดน
เออนั่นไงคือนี่มันมันคือความเจ็บใจคือคือตอนนี้ข้อมูลเรื่องสแกมเมอร์มันลอยอยู่ในอากาศเยอะมากไงแล้วมันลอยอยู่ในอากาศจนใครที่ใครที่ตามข้อมูลก็เห็นว่าชื่อใครเกี่ยวข้อง อดีตนายกบางคนยังมีชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องไปจัดงานวันก่อนวันเกิดกับเขาเลยอย่างเงี้ยแล้วจะให้คนไทยรู้สึกยังไงครับว่าเอ๊ะบ้านเราที่มันแก้ช้าเนี่ยเพราะว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ยมันพัวพันกับเรื่องนี้หรือเปล่า
ค่ะ อืม
นั่นแหละคือรากเหง้าของปัญหาหรือเปล่า
เลยทำให้ไม่ไม่สามารถแกะได้หรือเปล่าคะ
หยิกเล็บเจ็บเนื้อ
เออ คือคือนี่นี่คือผมผมยกท่านอนุทินไว้
ข้างนอกก่อน
บนหิ้งเลยนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ว่าท่านไม่เกี่ยวข้องอะไรแต่ว่าวันนี้เนี่ย ถ้าท่านไม่ลงมากวาดล้างไม่ทำการเช็ดกวาดถูบ้านตัวเองให้สะอาดนะครับ เออแล้วถ้าเออต่างชาติเขาแพร่มชื่อออกมาเนี่ยเออท่านจะลำบากใจ
ใช่
นะครับเอ่อเอาแค่ว่าสมัยอดีตนะครับคนที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกหรือเป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยเขายังไม่ให้เข้าประเทศเลย
อืม
สหรัฐไม่ไม่ออกวีซ่าให้มันไม่เกรงใจนะ
อืม
มันไม่เกรงใจนะครับวันนี้เนี่ยถ้ามีแพรมออกมาแล้วมันไม่เกรงใจกับเราเนี่ยนะครับเพราะตอนนี้เราเราบังเอิญเราตกอยู่ในวงล้อมว่าเราต้องเลือกข้าง
อืม
นะครับ ในทางการเมืองเราประเทศนะผมผมผมห่วงท่านนายกอนุทินผมผมมากเลย
ค่ะ แต่แต่ในส่วนของเกาหลีเขาก็ชี้แจงแล้วนะคะว่าข้อมูลนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องเขาไม่ได้เป็นคนบอกเขาไม่
เขาไม่ได้เปิดเผยเขาไม่ได้
ใช่ใช่
ได้เป็นคนเปิด
เป็นคนเปิด
ใช่
เผย
เผยแต่
ใช่ใช่
นะคะ